ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรชยา เทียมแสง เลขที่ 18 ม.1/11 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกฤษณา การทองรุ่ง ม.1/11 เลขที่ 15 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนธัญญา บุญสุข ม.1/11 เลขที่ 22 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอาจิสา พรนภากิจ ม.1/11 เลขที่ 39 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิยดา คงเที่ยง ม.1/11 เลขที่ 38 ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1. ไม้ไอติม 2. ขวดน้ำ 3. ไม้เสียบลูกชิ้น 4. ด้าย 5. ปืนกาว 6. กรรไกร
วิธีการทำนะคะ 1. นำขวดมาเจาะรูตรงหัวข้างท้ายค่ะ แล้วก็ 2 นำไม้เสียบลูกชิ้นกับไม้ไอติมมาติดเป็นกังหันนะคะ
3. เอาไม้ลูกชิ้นมาพันกับด้าย แล้วเอาไม้ลูกชิ้นเสียบตรงหัวขวดน้ำทะลุมาก้นขวดน้ำ และเอาด้ายออกมาจากรูตรงข้าง และเอาด้ายมามัดกับ ผ่านฝาขวดน้ำค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเล่นนะคะ